ด้านที่ 1 ก่อนนะครับ ด้านที่ 1 เป็นด้านบริหารทั่วไป ก็จะประกอบไปด้วยแผนงานที่ 1 1.1 นะครับ บริหารทั่วไปนะครับ แผนงานบริหารทั่วไปอยู่ในด้านบริหารทั่วไปนะครับ งานก็ 1.1.1 นะครับ เป็นงานบริหารทั่วไป ซึ่งงานบริหารทั่วไปก็จะประกอบด้วยงานย่อยหรือว่ากิจกรรมที่เราปฏิบัตินะครับ เช่น การบริหารงานบุคคล การบริหารงานทั่วไป การพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ และประมวลผลข้อมูลทั่วไปขององค์กร กิจการทะเบียน การปกครอง การประชาสัมพันธ์ การร้องทุกข์ ร้องเรียน นิติการ การประสานงาน กิจการสภา การเลือกตั้ง การจัดทำคำสั่ง ประกาศ การพัฒนาบุคลากร การติดตามและประเมินผลการดำเนินงานเป็นต้นนะครับ นี่คือ งานที่ อยู่ในงานบริหารทั่วไป ในแผนงานบริหารทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับงาน 1.1.2 งานวางแผนสถิติและวิชาการ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในแผนงานบริหารทั่วไปนะครับ แผนงาน งานสถิติและวิชาการเนี่ย กิจกรรม งานกิจกรรมหรืองานย่อยนะครับ เช่น การบริหารงานบุคคล การจัดทำงบประมาณ การติดตามผลการดำเนินงานตามงบประมาณ การวิเคราะห์การใช้จ่ายงบประมาณ การจัดเก็บและวิเคราะห์ ข้อมูล สถิติ การส่งเสริมวิชาการและแผนเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ ยังอยู่ในงานบริหารทั่วไปนะครับ 1.1.3 งานบริหารงานคลังนะครับ กิจกรรมหรืองานย่อยก็ เช่น การบริหารงานบุคคล การเบิกจ่าย การพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุ การทรัพย์สิน สถิติการเงินและการคลัง การพัฒนารายได้ การจัดเก็บรายได้ ซ่อมแซมบำรุงรักษาพัสดุ แผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน การเงินและบัญชีนะครับ ต่อมา 1.1.4 งานควบคุมภายในและการตรวจสอบภายในนะครับ งานย่อยกิจกรรมย่อย เช่น การบริหารงานบุคคล การตรวจสอบ แผนพัฒนา การงบประมาณ การพัสดุ การเบิกจ่าย การเงิน การบัญชี และทรัพย์สิน และการบริหารด้านอื่นๆนะครับ แล้วก็ 1.1.5 งานสารสนเทศนะครับ งานสารสนเทศใน แผนงานบริหารทั่วไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเช่น การบริหารงานบุคคล แล้วก็งานบริหารทั่วไปเป็นต้นนะครับ